ตอนนี้เรามา ทำความรู้จักกับไอ้เจ้าตัวภาษา C Sharp นะครับ ภาษา C Sharp เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาโดยบริษัท Microsoft นะครับเพื่อ เป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรม .NET นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า สถาปัตยกรรม .NET เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ รองรับการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ จริงๆ แล้วไอ้เจ้าภาษา C Sharp เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป้าหมายก็เพื่อสามารถทำงานในเชิง ในการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุอย่างเต็มรูปแบบนะครับ คือเขียนโปรแกรมแบบ OOP ลักษณะโปรแกรม แบบ OOP ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เราสร้าง ชุดโปรแกรมขึ้นมาชุดโปรแกรมหนึ่ง และสามารถที่จะนำชุดโปรแกรมนั้น มาพัฒนาต่อยอดเพื่อใช้งานในโปรแกรมอื่นๆต่อไปได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราจะผลิตรถยนต์ขึ้นมาสักคันหนึ่ง นะครับ เราจะต้องมีการออกแบบรถยนต์นะครับใช้เกียร์แบบไหน ช่วงล้ออะไรต่างๆเป็นยังไงนะครับ เมื่อมีการออกแบบแล้วมันก็จะเหมือนกับเป็นพิมพ์เขียวเราก็สามารถที่จะเอาพิมพ์เขียวตัวนี้ไปเป็น ต้นแบบในการพัฒนารถยนต์ได้ พอในวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องการที่จะปรับปรุงรถยนต์ของเราอย่างเช่น ในตอนเริ่มต้นเราอาจจะสร้างแบบเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ พอวันเวลาผ่านไปเทคโนโลยีมีการพัฒนามากขึ้น เราก็อยากจะพัฒนารถยนต์ที่ใช้ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้นะครับเราก็เพียงแค่นำพิมพ์เขียวนั้น มาพัฒนาต่อปรับปรุงในส่วนที่เราต้องการแค่นั้นมันก็จะทำให้การออกแบบรถยนต์คันต่อไปของเราเป็นไปด้วยความรวดเร็วและง่ายขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ทั้งหมดนะครับอันนี้คือลักษณะของการพัฒนาโปรแกรมแบบ OOP นะครับ C Sharp จะมีโครงสร้างคล้ายคลึงกับภาษา Java และ C++ นะครับ เนื่องจากว่า Microsoft เนี่ย ได้นำเอา ข้อดีของทั้งสองภาษานะครับทั้ง Java และ C++ มาพัฒนาเป็นภาษาใหม่ ชื่อว่า C Sharp นะครับซึ่งไอ้ Java และ C++ เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นในการเขียนโปรแกรมค่อนข้างสูง นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือโครงสร้างของภาษามีความยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ยากต่อการทำความเข้าใจ นะครับ Microsoft ก็เลยตัดความยุ่งยากนั้นออก นะครับพัฒนาเป็นภาษาใหม่ขึ้นมาให้มีความยืดหยุ่นในการเขียนโปรแกรม และง่ายต่อการทำความเข้าใจนะครับ ทำให้ได้รับความนิยมค่อนข้างรวดเร็วนะครับสำหรับ C Sharp ทำงานร่วมกับภาษาอื่นๆในสถาปัตยกรรม .NET ได้ นะครับ เพราะว่าเป็นโครงสร้าง .NET เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสถาปัตยกรรม .NET นะครับ สังเกตดูแถบข้างบนนะครับ แถบข้างบน จะมีภาษาอยู่มี C sharp นะครับ มี C sharp มี VB.NET นะครับ มี J sharp ซึ่ง โปรแกรมเมอร์แต่ละคนก็จะถนัดกัน คนละภาษานะครับ บางคนอาจจะถนัด C sharp บางคนอาจจะถนัด VB.NET บางคนอาจจะถนัด J sharp นะครับ เขาก็พัฒนาในส่วนภาษาที่เขาถนัดไป นะครับ เมื่อพัฒนาเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการ compile นะครับ compile ก็จะมี compiler ของแต่ละภาษานะครับทำการ compile ภาษาของตัวเอง นะครับ เมื่อ compile เสร็จเรียบร้อย นะครับ มันจะถูกแปลงนะครับ ถูกแปลงให้ทำงานใน library ตัวเดียวกัน นั่นก็คือเป็น .NET นะครับ ถูกแปลงให้เป็นภาษาเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ไม่ว่าเราจะพัฒนาด้วยภาษาอะไร พัฒนาด้วย C sharp VB.NET หรือ J sharp สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะถูก compile และแปลงให้เป็น ภาษาเครื่องหรือเป็น source code ตัวเดียวกันทำงานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือสถาปัตยกรรม .NET นะครับ การพัฒนาโปรแกรมด้วย C sharp นะครับ ไม่ว่าจะด้วย C sharp หรือภาษาอะไรก็ตาม หลักการพัฒนาโปรแกรมก็จะคล้ายคลึงกันนะครับ เบื้องต้นก็ต้อง วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการ ซะก่อนนะครับว่า เขาต้องการอะไร มีปัญหาอะไร ถึงต้องพัฒนาโปรแกรมเพื่อมาแก้ไขปัญหานั้น ถ้าในกรณีที่ โจทย์หรือปัญหานั้นมันมีเยอะหรือมีขนาดใหญ่ เราจำเป็นที่จะต้องแบ่งปัญหานั้นออกเป็นส่วนย่อยๆ เป็นส่วนๆนะครับ เพื่อให้ง่าย ในการแก้ปัญหาไปทีละจุดนะครับ จากนั้นก็ทำการออกแบบขั้นตอนวิธีการของแต่ละส่วนนะครับ นำขั้นตอนวิธีการที่เราออกแบบไว้นะครับ มาเขียนเป็นโปรแกรมนะครับ ถ้าพัฒนาด้วย C sharp โปรแกรมที่ได้จะเป็น .cs นะครับ เป็น .cs ทำการ compile นะครับทำการ compile ด้วย compiler ของ C sharp นะครับ ให้เป็นไฟล์ exe แล้วก็ทดลองใช้งานพร้อมกับตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมนะครับ ถ้าโปรแกรมมีความผิดพลาดในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนะครับ เราจะต้องทำการ กลับไปแก้ไขขั้นตอนนั้นๆ แล้วก็ทำวนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือการพัฒนาโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะด้วยภาษาใดก็ตาม ก็จะมีหลักการพัฒนาที่ คล้ายคลึงกัน การสร้างและการ compile โปรแกรม การสร้างและการ compile โปรแกรมด้วย C Sharp จะมีอยู่หลายทางเลือกนะครับ อาจจะเขียนด้วย Text Editor ธรรมดา แล้วก็ compile ด้วยโปรแกรม csc.exe นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ของ Framework โดยตรงนะครับ หรืออาจจะใช้โปรแกรมประเภท Integrated Development Environment นะครับ หรือที่เราจะเรียกว่าเป็นโปรแกรมพวก IDE นะครับ ที่รวม Text Editor และจัดการ Compile ให้เสร็จสรรพ ซึ่งก็จะมีความง่าย และส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ โปรแกรมพวกนี้ก็อย่างเช่น Microsoft Visual C Sharp นะครับ หรือ Visual Studio .NET นะครับ แล้วก็ C Sharp เป็นต้น ประเภทของแอปพลิเคชันนะครับที่พัฒนาภายใต้ C Sharp นะครับ อันแรกเลยก็คือเป็น Console Application จะเป็นลักษณะโปรแกรมที่แสดงผลในรูปแบบของตัวอักษรนะครับ รับข้อมูลผ่านแป้นพิมพ์เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอดำๆอย่างนี้นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น Windows Application นะครับ ก็จะมีรูปแบบเหมือนกับโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่บน Microsoft Windows นะครับ ใช้ได้ทั้งแป้นพิมพ์ทั้งเมาส์ แสดงผลในรูปแบบของกราฟิกนะครับ มีความสวยงามน่าใช้นะครับ อันนี้คือรูปแบบการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับด้วย C Sharp